สวัสดีค่ะมโน and Kissi channel นะคะมื้อนี้มโนกะ มาดำนาค่ะดำนาเป็นวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเหลือหน้าบ่หลายแล้วค่ะ เพราะว่าฝนมันตกลงมาเนาะน้ำมันกะ เต็มทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะก็พยายามสิดำให้มันแล้วในมื้อนี้เนาะค่ะจังสิได้บ่เคิกน้ำอีกนะคะเนาะไปเบิ่งค่ะบรรยากาศเนาะค่ะบรรยากาศวิถีชาวนาเนาะค่ะมโนก็เป็นลูกชาวนาเนาะค่ะกะมาซอยเพิ่นนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ทำคลิปไปนำนะคะไปค่ะไปเบิ่งเพิ่นดำนานํกันเนาะค่ะเนาะม่วนนัวหัวม่วนนำกันนะคะเว้าหยอกกันนะคะในไฮ่ในนานะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็ถอนกล้าไปดำนาค่ะพี่น้อง คันเป็นภาษาอีสานอีหลีเพิ่นก็ว่าลกกล้าค่ะนะ อันนี้ก็คือลงแขกค่ะลงแขกลกกล้าเนาะเพราะว่า เพิ่นสิไปซ้ำนาซ้ำนาภาษาอีสานนะคะ ซ้ำนานี่แปลว่า ดำนาครั้งสุดท้ายจั่งซี้นะคะเพราะว่ามันเหลือบ่หลายเพิ่นท่าฝนตกนะคะเพิ่นเขาเอิ้นว่าเคิกน้ำคือขาดน้ำอะค่ะคำว่าเคิกน้ำเนาะค่ะเนาะก็ท่าน้ำพอดีฝนตกลงมานะคะ เต็มคันไร่คันนาเพิ่นก็เลยมาลงแขกกัน ลกกล้านำแล้วก็ดำนานำค่ะบรรยากาศก็ม่วนค่ะ เพิ่นก็เว้าหยอกกันหัวเราะกันนะคะ แต่มโนก็บ่ได้เอาเสียงให้ฟังเนาะค่ะเพราะว่ามันเสียงดังนะคะนะ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะบรรยากาศบ้านๆนะคะ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะเบิ่งม่วนไปนำกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นเพิ่งไถแล้วค่ะ ไถแล้วก็เตรียมตัวคาดนะคะ อีกคนหนึ่งเพิ่นก็มาหว่านปุ๋ยไปนำนะคะ แล้วแต่เนาะเทคนิคของแต่ละคนเนาะค่ะ ก็บ่คือกันนะคะ เพิ่นก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดให้ข้าวงามนะคะ เพิ่นก็สิได้ข้าวงามเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ก็แดดนะคะ แดด มื้อนี้แดด แต่ว่าก็บ่แดดแฮงปานใดค่ะ ก็คือฝนสิตกนะ คิดว่าฝนน่าสิตกช่วงบ่ายๆ ค่ำๆ นะคะ ช่วงนี้ก็ยังแดด ยังท้องฟ้ายังสว่างอยู่ค่ะ เบิ่งวิถีชาวนาค่ะ วิถีชาวนาเนาะ ก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ต้นกล้านะคะ ที่เพิ่นถอนนานะคะ พร้อมที่สิดำนาแล้ว ตัดยอดเรียบร้อยนะคะ ไปดำนากันค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็เอามาดำนาเนาะค่ะ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ มีเทคนิคในการดำนาเร็วดำนาช้านะคะ หน้านางาม หน้านาบ่งาม เพิ่นก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ตามประสาคนดำนานะคะ เพิ่นก็สิเบิ่งกันออกเนาะ แต่ก็ม่วนค่ะ ม่วน เพราะว่าลงแขกดำนาก็หลายคนนะคะ ซอยกัน เพราะว่าฟ้าวซ้ำนาเนาะ ซ้ำนาคือดำนาให้มันแล้วนะคะ ให้มันทันน้ำ ย้านน้ำแห้ง แต่มโนคิดว่าคือสิบ่แห้งแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกคุมื้อนะคะ ฝนตกแล้วก็ น้ำก็อยู่ท่งไร่ท่งนานะคะก็ได้ดำนานะคะดำนาจนแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณจัก2-3อาทิตย์นะคะข้าวก็สิเริ่มตั้งกอนะคะก็สิเริ่มเขียวนะคะ หลังจากที่เราดำนาแล้วนะ เดี๋ยวมโนก็บ่ฮู้ว่ามโนสิมีโอกาสได้เฮ็ดคลิปบ่นะคะ เพราะว่ามโนก็สิกลับไปบ้านเจ้าของนะคะ อันนี้มโนแค่มาเยี่ยมบ้านนะคะ มาเยี่ยมพ่อแม่นะคะเนาะก็เอาบรรยากาศชาวนานะคะเพราะมโนเป็นลูกชาวนานะคะ ก็เอาบรรยากาศบ้านๆเนาะ วิถีชาวนามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ เพื่อไว้ผู้ใดอยากเรียนรู้ผู้ใดบ่เคยเห็นนะคะก็แวะเวียนมาชมให้กำลังใจมโนเนาะค่ะเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นดำไร่ดำนานำกันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจเพิ่นนะคะ เพื่อสิได้มีคนเฮ็ดไร่ใส่นาให้เราได้กินข้าวอีกต่อไปนะคะเนาะเป็นกำลังใจต่อไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้นานะคะนาที่เพิ่นกำลังดำเนี่ยเขาเอิ้นว่านาปีนะคะนาปี ที่เพิ่นเลือกดำเพราะว่านาลักษณะนาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นนาหว่านมันสิบ่ค่อยได้ข้าวนะคะแล้วก็สิบ่งามหญ้าสิขึ้นหลายนะคะ ส่วนมากเพิ่นก็เลยสิใช้วิธีดำข้าวมันสิขึ้นกอก็บ่ค่อยมีหญ้ามีหยังจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ทำดำนาแบบนี้มาตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะโบร่ำโบราณเพิ่นสอนกันมาต่อๆกันนะคะเพิ่นก็สืบสานต่อมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าบางคนก็มีหว่านนำค่ะหว่านนำดำนำเพราะว่าบางเทื่อก็บางปีก็มันแล้งน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปัจจัยหลักก็คือน้ำเนาะค่ะเนาะสำหรับคนทำนาปีนะคะปีหนึ่งได้เฮ็ดอยู่เทื่อหนึ่งค่ะ ก็ พลิกแพลงเอานะคะตาม สมัยนะคะเนาะ ก็ว่ากันไปนะคะ ซอยกันดำไปค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหลืออีกบ่หลายแล้วนะคะก็สิแล้วพอดี หมายถึงว่าแล้วในการดำนะคะก็รอข้าวตั้งกอนะคะก็สิใส่ปุ๋ยก็เพียนข้าวเพิ่นน่ะนะ แล้วก็สิได้ เกี่ยวข้าวบัดนี้นะคะ แต่มันก็มีหลายขั้นตอนนะคะ ไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะคะ แต่ว่า ส่วนมโนก็สิได้ ฝากคลิปที่ดำนาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แต่ช่วงเกี่ยวข้าวช่วงข้าวเป็นกอช่วงข้าวที่ เพิ่นเฮ็ดข้าวเม่าอะค่ะก็มโนก็คือสิบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ เพราะว่ามโนคือสิบ่ได้อยู่นะคะบ่มีโอกาส ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะคะเนาะก็ ขอฝากคลิปนี้นะคะ ให้เป็นกำลังใจนะคะให้เป็นกำลังใจชาวนาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปนำกันนะคะให้กำลังใจกันค่ะ ฝนตกแดดออกค่ะพี่น้อง แต่จั่งใดเพิ่นก็สิดำให้มันแล้วเนาะค่ะ เพราะมันเหลือบ่หลายนะคะ เพิ่นก็อยากซ้ำนาเนาะค่ะเนาะ ก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแดดออกเนาะ เย็นชื่นใจนะคะ ดำนาไปนำนะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะคือวิถีของคนเฮ็ดไร่ไถนาเนาะค่ะ เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินนะคะ ก็
อันนี้ก็เป็นวิถี ชาวนานะคะ เป็นวิถีชีวิตชาวนา เป็นนาดำค่ะ นาดำนาปีนะคะ ก็สิดำนาแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ทุกๆปีนะคะ ก็ถ้าเฮ็ดนาหว่านมันสิได้ข้าวบ่หลายนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นนาดำค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มโนก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปของมโนนะคะ จนมาถึงคลิปสุดท้าย จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มโนหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ